แล้วก็ส่ง
ว่าจัน
ส่งพัสดุไปให้เพิ่นมันบ่เนี่ย
ปกติมันต้องเป็นฉากที่นางเสา
ทำอะไรคะคุณวี่
จะเป็นทะเลาะกัน
เห็นไหม
เห็นไหม
เขียนว่า
อ๋อมันจะมีจุดทะเลาะกัน
คิดถึงพี่มะปรางเขียนบอก
มันเขียนได้
พวกแกไปหาพัดลมมาให้ เออให้คนอื่นก็ได้
แต่ว่าออกข้างนอกนี่เต้นเต้นแบบเนี้ย
อะไรนะ
พัดลมไป
ที่นัดมาเอาไปให้ลูกค้า
มันต้องย้ายอะไร
เอ็มเอ
มิส
M I S S
I S S อุ้ยมีพิเศษด้วย
เอ็มอะไรนะพี่เอ็มไม่รู้
Miss you
หัวใจ
อืม
บิวบิวบิวเป็นตะเขียนเป็นชิปเก่ง
ลายมือสวย
เป็นชิปอันนี้อันนี้เขียนมือเขียนเองเยอะใหญ่
ไม่ใช่แกะ
ไม่ใช่แกะนี่
ไม่คุณพูดอ่ะเล่นเกมได้เองไม่ได้ล็อบบี้อะไรใดทั้งสิ้น
ติดตามที่หนาเฟซบุ๊ก
เร็วเร็ว
เป็นคนเร็วเร็วมาก
แฟนพันจวด
เป็นพี่มากกว่าอันนี้อันเดียวอันอันเดียวเราใช่ไหมคะ
อันนี้ก็คือ รักเต้าภูเก็ต
มีเจ็ดกีฬาไม่ต้องหรอกกีฬาไม่ได้มันยาว
เออไม่ต้องเขียน
เออมันมีนี่อยู่แล้ว
เอาฟิลเตอร์ให้
เดี๋ยวเขาว่าศิวราการเด้นเดี๋ยวบีบี้เขียนให้ ไม่ไปก็ได้นะ
เอา
อีกาซักคนนี้แก
ไม่ผืนนี้ไม่ใช้ เพราะว่าผืนที่ใช้มีแล้ว อันนี้จะเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ใส่กรอบสีฟ้าเนี่ยไปเนาะเผื่อเนาะ
เกินไปอยู่นะ
โอ้ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกไม่ไม่ไม่ต้องเขียนสีอะไร
เขียนให้ด้วย
แล้ว
รักเต้าคูแกะหกสี่
หกสี่หกสี่ค่ะ
ทีนี้บอกเลขเขียนเลขนี่นี่
เอาอีกละแฟนคลับซื้ออีกละ
งวดนี้มาแล้วจ้าหกสี่
ป๊ายปายโอริโอ้โอเบ
โอ้ย
โบเบโบเบ
บาบา
บาบามาอย่าง
สองผืนสองผืน
ชุดมันส่งตามคนกันแล้ว
นี่ต้องเขียน ทางขอนแก่นเส้นคือ ทางขอนแก่น
จ้าบอกเลยจ้า
สู้ๆนะครับ น้องหมวยคนเก่ง เต้าส้ม เอ้า มีคนเรียกเต้าส้มแล้วนะคะ
ทำไมชอบสีเขียวสีเขียว
บ้านบ้านอันนั้นหลังสีเขียว
เต้าส้มสู้
ศรีสะเกษเราทาสีเขียว
หมวยสู้สู้
นะ
เปลี่ยน
ฉากเปิดฉากเปิดใช่ไหมอ่าฉากเปิด
มา หนึ่งผืนไปแล้วค่ะ
นี่น่ารักมากเลย ไม่หมายถึงวิธี
ว้าย
คนลุกแล้วหนึ่ง
น่ารักเข้ารูปแบบรูปพิมพ์
แกล้งแกล้งส่งไป
เออแต่
ถ้าบ่ได้ตาแสดงว่าชุดต่อไป
ใครชมใครชมเลขบัญชีด้วยนะคะจะโอนเงินให้
เข้าเพจก่อนก่อนนะพี่สวยมากพี่สวยที่สุด
รับอะไรออนไลน์มา
เอาไปออนไลน์มาจากมาจากหมอลำหมอลำเออาโอนเงินอย่างเดียว
ประมาณนี้ประมาณนี้นะ
จะเป็นคนโอนไว
ตั้งใจทำงานก้อนคำกำลังมาหาแล้วโอ้ย เอฟ ซี
ก้อนคำชื่อเหมือนเต่า เราเลย คุณทองคำบ้านเราชื่อเต่าชื่อคุณทองคำ
ลายเซ็นสวยจังค่ะ น้องหมวยน่ารักมาก มือสวยมาก
ทำอะไรก็ดีอะเนาะ
ใช่คนนี้ใช่อะเนาะ
พี่กับตั้มทะเลาะกัน
ตื่นหรือยังล่าสุดตื่นหรือยัง
นอนน้อย
รู้เหรอพี่ถามถึงใคร
กดกด
ไม่ได้
เอาทำไปว่าตื่นตื่นหรือยัง
ไปออกออกไลฟ์สดแล้วก็ถ่ายรูปไปด้วยได้ไหมนี่
ได้ได้
นี่ต้องนักมาเซ็นให้แล้วต้อง
เอาดูสิเต้าแต้มบุญสูงนะคะ ได้ทั้งเล่น เอ็ม วี แล้วก็ได้ทั้งผ้าพันคอเลย
ต้นสำสารอ่ะ
ที่เราได้จำภาพนี้ทำไมเนี่ยจิตไม่น่า
โอ้เลิศค่ะลูกค้าจะมาเยอะใช่ไหมคะเลิศมาก
ขอบคุณนะคะ
ชอบทีมงานนี้จัง
ค่ะน้องปาย
เดี๋ยวสองผืนเดี๋ยวสองผืนที่เราเล่นเกมกันแล้วเดี๋ยวเราส่งให้นะคะ ก็คืออีกหนึ่งของพี่มะปราง
พี่มะปราง
พี่มะปรางไหนโชว์ของพี่มะปรางก่อน
พี่มะปรางอยู่ไหม
ให้ตามคำขอนะคะคุณมะปรางได้ร่วมเล่นเกม
อันนี้นี่นี่นี่
ของคุณมะปรางนะคะคิดถึงพี่มะปราง I miss you นะคะ จากเอธิโอเปียนะคะเราจะส่ง
รักหมวยจัง
น้องหมวยเซ็นให้เรียบร้อยแล้วอีกสองผืนนะคะของฮักขอนแก่นโปรดักชั่นนะคะติดตามในเพจค่ายฮักขอนแก่นโปรดักชั่นค่ะเดี๋ยวเราจะแจก
คุณ ช่วงบ่ายใช่ไหมคะ
บ่ายหนึ่งผืนนะคะแล้วก็ช่วงปล่อย เอ็ม วี อ่าในวันที่ปล่อย เอ็ม วีนะคะจะแจกอีกหนึ่งผืนเป็น limited edition นะคะจากค่ายเพลงฮักขอนแก่นลายเซ็นน้องไฟปารุนะคะนี่ค่ะสวยงามอร่ามฉ่ำตามท้องเรื่องใครใครจะใส่กรอบติดฝาบ้านไว้ก็
นะบอกเลย
คนรู้ค่ะ
ต้องเป็นรับอยู่บ้านถ้าเกิดรับอยู่ข้างนอกมันจะดูแปลก
ติดตามได้นะคะในช่วงต่อไป
น่ารักจังเลยค่ะ อิจฉาคนแถวนั้นอืม
คนทางไกล
อะไรนะคะ อยากให้จับมือ
เอ่ออยากให้ทำอะไรเดี๋ยวแม่หญิงจะเป็นคนทำให้
ขึ้นมาเลย ไม่ทำอะไรอีกเรื่องนึงนะ ไม่เขาบอกว่าไม่อยากให้ทำอะไรอยากให้อยากอยากให้แค่เอาว่าไก่ไก่
ไปไปดูหวานมาก ตอนนี้กำลังดูแลนะคะ เต้านางฟ้า นี่อันนี้คือทีมเต้านางฟ้า อุ้ยสวยจังเลย อันนี้ผู้แต้มบุญสูงนะคะ
โอนโอนไวค่ะ
คน
โอนสูงค่ะต้องเรียกว่าพรหมลิขิต
อุ้ย
คนนี้ชื่อพี่เอเอย่านะคะ
ที่
ไปค่ะว่ากับพี่เอย่าคือพรหมลิขิตหรือเปล่า
เฮ้ย ต้องถามปลายปลายแล้ว แอบหลับหรือเปล่า เอ้ย มาดูน้องแอบหลับหรือเปล่า
สวยนะครับ สวยครับ
วิวใช่ไหมคะ
คุณถือกล้องไว้
โอ้ย คนอะไรน่ารักน่ามอง
นั่นเอง
จะไปเข้าฉากต่อแล้วใช่ไหม ที่ไหนอะ ที่ค่ายฮักเหรอคะ อ่ะตอนนี้จะเปลี่ยนโลเคถ่ายแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้ตามติด อุ้ยไปเปลี่ยนเสื้อนะคะ เสื้อสีอะไรคะ อันนี้ดอกไม้นะคะ ดอกไม้เอาไว้นี่ก่อนโอเค เรามาตามติดหลังหูของพี่เข้มกันค่ะ
เข้าหนังเลยตามไป
อืมไฮฮักขอนแก่นไลฟ์เดี๋ยวทุกท่านนะคะ ฝากติดตามไลฟ์สดที่เพจฮักขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวจะ เอ่อ ฝากลิงก์ไว้นะคะ ที่เพจศิวราการ์เด้นนะ เดี๋ยวทางนี้เราจะเตรียมงานคอนเสิร์ตหมอรำอ่ะ
หมอลำนะคะ ตอนนี้
เพราะว่าศิลปินกำลังจะมาใครบ้างเอ่ย
ศิลปินจะมามีอ่า
นก
นกพงศกรลำเพลินวงศกรน้องยูกินะคะ จากพระเอกน้ำหงหลอกกรนะคะแล้วก็
ลำเพลิน
ลำ
วงศกรเต็มไปหมด
มีพงศกรเยอะมากค่ะ แล้วก็
คุณคุณแม่น้องใหม่เมืองชุมแพ
แล้วก็คุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพร
เอาเวทีหมอลำอยู่ตรงนั้น
น้องใหม่เมืองชุมแพ
เขาจะ run through แล้วใช่ไหมริต้าริต้ามาหรือยัง
เดียสรวันศิลป์อยากจะมา run through รำบูชาพญานาคราชแบบขนลุกบนเวทีหมอลำครั้งแรกนะคะ ที่จะถ่ายทอดเรื่องราวตำนานความรักนะคะ เดี๋ยวยังไงเราต้องมารอติดตามนะคะ
ฉากหนึ่งใน เอ็ม วี ก็จะถ่ายที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
อาจจะมีซีนที่แบบขนลุก
เพราะฉะนั้นต้องมาดู
ต้องมาดูติดตามใคร
ต้องมาต้องมาดูเองที่หน้าเวทีอลังมากเวทียาว สิบเจ็ด เมตร
ใช่ค่ะ
ใหญ่และยาวเป็นเวเป็นเวทีที่แบบใหญ่แล้วก็ยาวจริง ๆ แต่ว่าตอนนี้น้องปายกำลังไปที่รถ รถ รถที่เข้าฉากเป็นรถสิบล้อนะคะ
เห็นครูตั้มแว็บหนึ่งนึกว่าธนดลบุยธนดลนะคะ
อาจจะมาก็ได้นะ
อาจจะมา
เดี๋ยวโทรชวนก่อนหมายถึงว่าให้ไปไปโทรชวนก่อนไม่ใช่ดิฉันนะคะ
อุ้ย <laughs> ไม่ดีไม่เอา
ไม่ใช่ดิฉันหมายถึงว่าให้ไปไปโทรชวนก่อน
ไปไปจะได้เจอลำเพลินไหมคะคุณรูบี้
อุ๊ย ลำเพลินลำเพลินก็น่ารัก
อ่า
ลำเพลินร้องเพลงอะไรนะ
ลำเพลิน
พ่อมกบอกเอาไปปะปะปะ
ห่อหมกฮวกแล้วก็เพลงอ่า
โรคซึมเศร้า
เป็นโลกซึมเราขาดเราแล้วมันก็เหงาเหงาแล้วแล้วมันก็เหงา
ขาดเราแล้วมันก็เหงาเหงาแล้วแล้วมันจะเศร้าเหงา
เหงาก็มัน
อะไรไม่ต้องร้องก็ได
แล้วก็
้
ยอมให้หมูดาว่าบักน้ำโง่อันนี้พูดตาม
รำคาญ อันนี้ไม่ใช่ที่เพลงคุณตั้มแล้วก็
ลำคาญก็บอกกันเด้อสิบ่สะเออไปทักเจ้า
รำคาญกับ เสียงเพราะจังเลย เอา
อีก
ถ่ายอยู่ไหนคะ
อีกเอาอีก
หูอยู่ว่าบ่มีสิ
ถ่ายอยู่ที่ศิวราการ์เด้นค่ะจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ร้องดังกว่านี้ร้องดังกว่านี้
ทธิ์
ปักเพจฮักขอนแก่นให้ค่ะอีกสักครู่หนึ่งจะปักเพจฮักขอนแก่นให้นะคะ
มันผิดตั้งแต่ฮักแล้วล่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
หงุดหงิดก็บอกกันด้วย
อืม
หนหวยก็บอกกันมา
มีไลฟ์ค่ะ มีไลฟ์จากเพจค่ายฮักขอนแก่นนะคะช่วงซีนพิเศษนี้ช่วงบ่ายจะถ่ายที่ฮักขอนแก่นนะคะ
สิบ่ทักไปหา คันอายบ่อยากเว้า นำก็ให้เจ้าสำบา
อันนี้จะไปถ่ายที่ฮักใช่ไหม
ยใจ
ตอนนี้เจ้าแม่มหาเทวีกินนักร้องเข้าไปแล้วนะคะ ร้องเพลงเพราะเชียว
เป็นเสียงดีเหมือนนกกระเวก
อาจจะอยากร้องเพลงจะร้องให้ฟัง
เพลงของ คู่ขนานคู่ขนานในมันมันแดดค่ะแดดในฐานะที่ผู้ชายคนนั้นไม่มาเดี๋ยวน้องบีบี้จะเอ้ยน้อง
น้อย
ผู้ชายคน
คุณรูบี้
ผู้ชายคนนั้น
ผู้ชายคนนั้นไม่มาเดี๋ยวจะร้องเพลงคู่ขนานให้ฟังท่อนหนึ่ง
นิรนาม หน่อยใจในโชคชะตาที่เขาเกิดมาบ่แม่นคู่กั
โอ้โห
น ในหูจักได้หักแค่นั้นแต่ถือพันกีดกันความหักเอาสอ
สู้ๆทั้งทีม
ปาดเอาอีกเอา
ง
งานและนักแสดงเลย
ร้องให้จบ
เพลงอะไรอีก
ค่ะเสียงเพราะมาก
ไออยากจมหวังอยู่เด้อ
ลำคาญเอา
ไม่ใช่
ได้ครูตั้ม ครูตั้มอะไรนะข้อนุข้อนุ
อ่า บักนางโง่
ยอมให้หมูดาว่าบักนางโง่อายก็ยอมบ่อาย
น้องไปได้ขึ้นร้องไหมคะ อุบไว้ก่อน
อายเอา
ใครอยู่ขอนแก่นต้องสตาร์ทรถ
โอ้ยแต่อย่าให้ เอ้า
ไปว่าบ้านนี้อยู่นี่ค่ะ
ก็อย่าให้บอกหมดขนาดนั้นสิ
อ่า แล้ว
เสียงดีมาก
มันจะไม่ตื่นเต้น
ก็ ใช่ลำเพลินวงศกรนะคะลำเพลิน
ถามถามพี่พี่ เอฟ ซี ได้ว่า รูบี้เสียงดีไหมคะ
เหนื่อยไหม
เมื่อกี้เปิดแผ่น
ขอเลขบัญชีหน่อยค่ะขอโอนเงินให้ค่ะ
แกเข้ามาอีกแล้ว เข้าให้พี่เอฟซี
เข้ามาอีกแล้วเข้ามาจากโลกทิพย์ค่ะเลยค่ะมาจ้า
เข้ามาจากโลกทิพย์
เข้ามาจากโลกทิพย์นะคะ
เสียงเพราะมากค่ะ เสียงเพราะจังค่ะ ติดตามได้นะคะ รูบี้ฮักขอนแก่น
ใช่ค่ะ รูบี้ฮักขอนแก่นนะคะ
ไปยัง
ไปแล้ว
ไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์นะคะ
นู่นเห็นไหมคะ เห็นแขนไปไปไหมคะนู่น
ใช่ค่ะ อยู่นู่นค่ะ
เดินเข้าบ้านไปแล้วนะคะ
ไม่เห็นไหม
ใช่
น้อง
นู่น มันซูมไม่ได้เหรอซูมได้นู่นไงล่ะนู่น
ได้
หลังนู้น
น้องน้องไปไปคือขับรถมาเองนะคะ รถโตโยต้าน้อยคันนั้นนะคะ จอดอยู่ตรงนี้เออ
เอ้ย
นี่ไง
ขนลุกมากเดี๋ยวเราจะตามไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่เพจท่าขอนแก่น
ปิดตรงนี้ไปเปิดตรงนู้น
ตรงนี้ไปเปิดตรงนู้นดีกว่าค่ะ
ปิดตรงนี้จะไปเปิด
ไปเปิดตรงนู้น
เพจฮักขอนแก่น
ปิดตรงนี้อ่ะเปิดตรงนี้อ่ะปิดตรงนี้อ่ะหน่อยไหนแน่
นี่อ่ะปิดตรงนี้อ่ะเปิดตรงนี้อ่ะไหนแน่นั้นมา
เอาเต้นด้วยเต้นด้วยเต้น
ไม่ไม่ที่ซ้อมไม่ใช่อะไรเพราะว่าตอนเย็นมีหมอลำ
ตอนเย็นจะไปเต้นเต้นนะคะหมอลำ
มันต้องแบบมันต้องได้
นี่ เอฟ ซี หมูหมูบอกว่าลำเพลินเป็นพี่ชายน้องไปไปค่ะ
ไป
อุ้ย
ที่ถ่าย เอ็ม วี กับค่ายสิงห์ไกลกันไหมคะ
ไอ ไม่ไกลกันค่ะ
ไม่ไกลแต่ก็ไม่ใกล้
ไม่ไกลกัน
ประมาณสิบนาที
โอ้ยอย่าว่าสิบ
สิบวันนั้นเราขับ
สิบนาที
ยี่สิบเลยแหละ
เอาเอายี่สิบก็ได้นะคะ
ใช่
สิบก็ได้ยี่สิบก็ได้แล้วแต่ว่า
แล้วแต่
เสียอาการค่ะ
ขับรถเร็วหรือเปล่า
ขอเพลงเสียอาการ
เสีย
เสีย
ค่ะ
อาการ
อาการ
อย่ามาทำ
อย่ามาทำน่ารัก
<laughs>
ก็เสียอาการไง
นัดกันแน่
อย่ามาทำน่ารักนะแบบ เธออย่ามาทำน่ารักฉันขนลุกนะคะน้องไปไป
นี่ทีมทีมนักแสดง
ป่ะเขาคง
ทีมนางฟ้าทีมนางฟ้าจะไปแล้วเหรอคะทีมนางฟ้า
มาหาสมาชิกค่ะ
เอามาหาสมาชิกไอ
นี่มหาสมาชิกนี
สมาชิก่ สมาชิกบ้านนางฟ้า
รอลิงก์เพจโอเคเดี๋ยวปิดไลฟ์
แก่งนางฟ้า
เดี๋ยวปิดไลฟ์เดี๋ยวจะเอาลิงก์เพจเอาลิงก์เพจมาโพสต์
ไม่ทำเลย คนลงเดี๋ยวเอาลิงก์ใส่มาโพสให้นะคะ
ไม่โพสไอ้โพสอะไรวะ search เลยว่าฮักขอนแก่นเป็นภาษา
ฮาขอนแก่น
ไม่มันมีหลายเพจ
อะไรภาษา
มีสองเพจเดี๋ยวลิงก์เดี๋ยวลิงก์แชร์เดี๋ยวแชร์ลงหน้า
ไม่เดี๋ยวจะแชร์ลงมาที่ศิวราการ์เด้นให้นะคะ
ศิวราการ์เด้น
ที่เราจะไปไลฟ์
ค่ะ ไปไลฟ์นะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะบายนะจ๊ะ
บาย ฝากน้องไปไปด้วยนะคะรักๆเพจฮักขอนแก่นนะคะ
จ้ารักจ้า
เดี๋ยวจะแชร์มาที่นี่ค่ะค่ะ
ได้จ้าได้จ้า